นายวิสุทธิ์บัวชุมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปางนำทีมทัศนศึกษาเส้นทางท่องเที่ยว In Green Season สร้างการรับรู้อัตลักษณ์ในพื้นที่ด้วยการนำเสนอสามเส้นทางได้แก่เส้นทางที่หนึ่งลำปางแจ้ห่มเมืองปานจากตัวเมืองลำปางใช้เส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สามห้าเข้าสู่อำเภอแจ้ห่มชมความงามของเส้นทางธรรมะนำชมวัดสำคัญในเส้นทางพร้อมสัมผัสธรรมชาติเขียวขจี กับกิจกรรมกินปูดูนาพาฟินที่ต้องการสร้างภาพจำของพื้นที่อำเภอแจ้ห่มเส้นทางที่สองแจ้ห่มเขื่อนกิวลมและเมืองเถินชมเสน่ห์ทางธรรมชาติเขื่อนกิวลมและกิจกรรมล่องแพชมความงามธรรมชาติในเขื่อนกิวลมสัมผัสกิจกรรมปีนผาพายเรือคายักชมถ้ำและวัดเส้นทางที่สาม เมืองเถินลี้ลำพูนสัมผัสเส้นทางสีเขียวสู่อ้อมกอดแห่งขุนเขาสัมผัสธรรมชาติประวัติศาสตร์แห่งวัฒนธรรมเริ่มจากสัมผัสวิถีวัฒนธรรมเมืองเถินที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างยาวนานเป็นจุดผ่านของศึกสงครามสมัยสมเด็จพระนเรศวรแล้วเช้าวันใหม่พร้อมกับออกเดินทางสู่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน